ครับสวัสดีครับวันนี้วันที่21เดือน7ปีส1 9 6 8นะเป็นการสวดครั้งที่82คนระับ <c oughs> บัดนี้วันที่21เดือน7ปี31968เป็นวันที่82ดีครับพเจ้า นายสิริพงศ์การละวังขอถวายเสียงสุดสัทย,ยายพระสูตรพระปรลิตและมต์ต่างถวายเป็นพุทธบูชาธรรมบูชาสังฆบูชาและอาจาริยบูชาแด่ครูบาอาจารย์ทั้งหลายขอจิตของข้าพเจ้าจงตั้งมั่นมีสติได้มีสมาธิจดจอ่อในขลาเพร่จะชนะในบทสดอย่างตออ่อเนื่องด้วยเถิดบทที่หนึ่งบทกล่าวพระรัตนตรัยพรลังสัมมาสูตรมุทโภควาพุตังมะควันตังีงิวาเทมิสวาขาตัวควตาธรรมโมธรรมังนมัสามิสุปฏิปโนมัคคตโตสาวกสังโฆสักฆังนมามิ บทที่2บทบูชาพระภยัยฤๅพินาอาหังหสัมมาสัมพุโทโธสุจิรังปรินิพุตโตคุณในหิธาระมานุธานิปัลามีหิจะเที่สติวัชีวังอาหารพุทธังธทำมังสังฆังสรารนังขะโตปูเชมิรัตนตะหยังธทำมังเจรามิโสตินาบททีมม่3ามาบทสวดชนุมโทดาสมันตาจักวะเรสุอัตราคัตฉันตุเทวตาสัทธรรมมุยไรชัสัสุนันตุสัคโมกะทางสักเคกาเมเจรุเปคิริสิคระเตจันตุลิเขวิมาเน ทีเปรทเทสคาเ์มีแต่วนะคะัฮานีเคห์วัตุมิหิเขเตกุมมาใจยันตุเทวาชลธัลลปิศานยะกะคันทัพพนาคารติทันตาสันติเกยังมุนิวาละวัจนลังสาธุโวมีสุนันตุธรรมสวรรคารวยามันทันตาธรรมสวรรคารวยามันทันตาธรรมสวรรคารวยามันทันตาบทที่สี่บทสวดปุพพะคานามกาลนโมทัสสะพะคะวะโตระโตสัมมาสัมพุทธะนโมตัสสะพะคะวะโตระโตสัมมาสัมพุทธะนโมตัสสะพะคะวะโตระโตสัมมาสัมพุทธะบทที่ห้าบทสวดไตรสังคุมนปาธะ พุทธังสรังขจามิธรรมังสราังขจามิสังฆังสรนังขจามิทุตยมีพุทธังสรานังขจามิทุติยมีธรรังสรังขามิทุติยมีสังัสรานังขจมัดยมีพุทธังสนัามตัดยมีธรรมังสังขามตัยมีสังฆังสรังขจามิบทที่หกบทสือสัจจคิริยาคถาและทิมสรังอันยังพุทโธมสรังวรังอเตนะสัจวัชนะสตมิขตุสพทาน นาทิเมสเสนังอัยังทำโมเมสเสนังวังอินเทนัสัจตวะเชนัสสติเมหโหตุสันพทานาทิเมสเสนังอัยังสังโคเมสเสนังวังอินเทนัสัจตวะเชนัสสติเมหโหตุสันพทาบทที่เจ็ดบทสวดติรัตนปนามัคถาพุทธังนัมเมรัตนะปูตัสลีและจิตตังธรรมังนัมเมรัตนะปูตวิสุตุสาลังสังคังนัมเมรัตนะปูตสุสีแลทิฏฐิเอตังนัมเมติรัตนังรัตนตยวหังสมมาสมุสาริตะวัตถุวิเศษสภูตังอัญญยาตุตะคุณนโยคาวัสปปวัตตัง อสุมิเตยามีปิตเทวทัตยถาติตันเทเอกังวินาตทิตทะเลสัมะสัมภเวนะโลเกกะทาจีจัจเจินจปาตภูตังคัมพีวิริยานวิสยังอธิทุสสัตถังยิโยหิปันธิตาชนหิวิชัญญารูปังโนกามิเกหิจิกัฏฐนตุปลภัณิยังเกสันจิตสุทุวิฏตังคุณกายะตายานามิหิวะชนะตายาสุวิสุตตังปิสมุปสตังมณสิสุปัสสะทานัง ปุญญติกานะมะสมุตตมะปุณณภูมังทุกขะประมุจจาณุขะสารนังคาตานงปูชาระเหสุปรามังอภิปูเชนีย,ยังนิพพานาสัจฉิกิริยายุปนิสยตาตถังสัมมาคิริสัมภะละโสมทัณสิทธิยาจะสาธุวิอัตตะกุสะเลหุปเสวนียังปานิหิจาปิสาราาานังคาณียเมวะตัสมาหิตังติรัตนานสารนังคาตามาะรัตเินทิวงังคะณีสุนธรรมสมานาปูชา ปุเชมัจจาปิศาสตังสุปัสสนเจิต,ตาตฐานุปาริจริยาสถารตาจารุเนตตาสุกเตนะสุขีพระเวมุเตเชนะตัสสะจัสถาปิสุวัติหหนตูโยเจธาธรรมวินยัยมีป,ประมานภูตูรูกตลาพิสมัยโยนียโตสุขวชังตัสโสปนิสยัยจะยายะย,ยัมปิโหตุวัตุเตเยปิจิตโตสุสาธทกาโล <c oughs> บทที่แปดบทสวสดนมกาลสิทธิคาถา โยจะคุมาโมหะมะลาประกาศโธสัตมังวาพุทโธสุตโตมิมุตโตมรัสสะปาสามินิโมจะยันโตปาเปสิเกมังชันตังวินิยังพุทธังมวลันตังสินุสานามานิโลกาสนาฐานจะวินากรจะวินายยกันจะตันเตชะสาเตชะสิทธิหอนสุตับพันธ์เายาจะมินาสเมิโตธรรมโมทัชโยโยะตัสสะจะตุ ถ้าเสสีโลกาสัตวิสุทธิมาครังนียานิโกทัรมัทาาาธาลัสาตาลีสตาโหสันติโกโรสจินโนธรรมังวันตังศิลสานามามิโนหอปัธาาาาทธรังอุปสรรตฐาหังตันเตชะสาเตชะยะส,สิทธิวันตุสัพพันตรายาเจวินาสเมนตุส,าาาสัทธรมเสนาสุกตานุโคโยโลกาสสะปาป,ปุ ปาปูปะกิเลสเชตาสันโตสยายังสันตินิโยชโคจัสวะขาตธรรมังวิจิตังกโรติสังฆังวรังตังศีลสาระมามิอุทานุพทังสัมมาสีละติทิงตันติเจสาเตใช้สิทธิหนตุสัพพันตรายาเจวินาสมินตุบทที่เก้าบทสวดนโมกาณัตะกะกะถานโมอรหัตตสัมมาสัมพุทธ,สมมธ,ธัสัมหิสิโนนโมอุตตมธรรมัสสะสวะขาตเสวะเตนิธานโมมหาสังคสสปิวิสุทธสีละติทินโน นโมอมัมตยะ,าาะตตยสา,สา,า,ารัทสารัตนตยัสสะทุกังนโมอมักาติตัสสะตัสสะวัตถุตยัสสปินมนโมกาลันกาลปภาเวนะวิฆาชนตุอุปัทถวานโม,มกาลานุภาเวนะสุวปติโหตุสัพพทานนโมกาลัสเตเชนะวิธีมิหิวม,มิเตชวาบทที่สิบบทสวดมาสมัยสูตรเอวามีสตังเอกังสมัมยังภะคะวาสกเกสุวิหฮรติกาปิลววัตุสมิงมหาวันีมหาตาภิกขุสังเคนะสาัถิมวตนมะเตหิภิกขุสะเตหิสะเพยาวะอรันเตหิ ทัศสหิเจรโลกธาตุหิทเทวตาเยปุยนสันิปติตาหนตีปะควันตังทัศนายาภิกุสังกันจาอัตโคจตุนังสุทธาวาสกายิกานเทวานังเอตะทสีอยังโคะะวาสเกสุเรติกะิวัตถุสมิงมหาวเนมหาตาภีิกุสังเคนะสถิงมณีมตหิภิกุสเตหิสเพวะอรหันตหิทัศสหิจโลกธาตุหิเทวตาเยปุยนสันิปติตาหนตีปะควันตังทัศนายาภิกุสังกันจายานูนะมยันเยนะปะคะวาเตนุปสรรกเมยาม อตาโคตาเทวตาปเสยยะถาปินามะพระวาปุริโสสัมมันทิตังวาพาหังภาษาเลยะภาษาลิตังวาพาหังสัมินเชยักเทวะเวมะสุทธาวาเสสุเอเวสุอันตรหิตาพคะวัตโตปุลโตปาตระหังสุงอตาโคตาเทวตาพคะวันตังอภิวาติเทสวาเอกมันตังอตังสุเอกมันตังทิตาโคเอกาเทวตาพคะวัตโตสันติกีมังคาตังกะพาสีมหาสมิญโญปวันสิมิงเทวกายาสมาคตาอาคตธรรมหิมังธรรมะสมยังทสกิตาเยวะอัปรากิสังคันติ อัตโคปะราธิวตาพระครรตสันติกีมังคาทางอภัสริตาเทระพิโกรุสมาทางสุจิตตังอัตโนชุกรรมังการสุสาราเิวานิตานิไขตทวังคารีเยนิรักกันติปันญิตาติอัตโคปะราธิวตาพระครรตสันติกีมังคาทางอภัสริเชตวาคีลังเชตวาปาริคังท่ากีรังอหัชมะเมชาเตจันติสุทาวามิมราจุปุมาตาจตันตาสุสุนาคาติ อัตโวะาวตพระวโตสนนิอีมังคาธาราทัสยเกติพุทธางศาสนาคตสียนเตคมิสันตียปายภูมินปะหายามนุสังเทังเทวะายังปุริบริสันติติอัตโขพระวะพิขเมตเตยเปุญะพิขเวทัสสุลกัทาตุเทวตาสัิปริตาหงตีตถาคตังทศนายาพิขุสังขัจยเปิเตพิขเวสงอจิตตมัานางอรานตสัมมาสุตาเตสามปีพระวันตานังอีตรมายวเทวตาสันิปริตาอิสูงเสยยถาปีเมหังอินตาหิเยปิเต เทสามปีพระคำบรรดาในเอตัปรมาเยวะเทวตาสันนิปาติตาภพิสันติเสยยถาปีไมหาเอตระหิเอจิกิสมิพิฆเวเทวกายยนังนามานิกิติยศมิพิฆเวเทวกายยนังนามานิเทสิสมิพิฆเวเทวกายยนังนามานิตัมสุนารถาศทุกคังมานาศิกาลุภาสิสมีติเอวามันเตติโวเทพิภูพระเขาวาตุประจักษ์สูงมากเขาวาเอตัตถ้ววจฉา โลกมกกษัยัุมมาตาสิตาเยสิตาครคัลังปหิตตาสมาิตาปีหาวสลีนารุมงสาวิสุพุนอทตมัสสุทาวิปัสสนนมนาเวลาเพยุจสติยตวาวันเกเรวัตเวตโตอามันจยิสตาสาเกสสสเนรเตเทวกายยพิการตตวิชาาาพิกวเตจอาตบมะกรุงสุวาพุทธาสัสส ศาสนาเตสัมปาตุลภูยนังอมนุสสานาทัาสนังอภิเกัตตรมทักขุงสหัสสัตถสตรงสตังเอกาศาสนาอมนุสสนาธรรมทสุอภิเกนันธรรมทักขุงที่สาสภาพุทธะอหุงตั้จแสภามียาว่าว่ากิตวานาจิกุมตาตัวอมตะยิสัทธาสาวกิสุสเนรเตเทวกายายพิการตาเตวิชานาตาพิกฆุเยวหังกิติยิสัมิคีราหิวโนกปรโส สัตสาสาวะจะขาุมมาตปิรวัวาอิทมันโตชุติมันโตนัมันโตสัสสินมธมนาภิกามุพิคุณังสมิติงวังชาสสัสามีมัตานขานานตะวันนีนุอิมันโตชุติมันโตวันโตวันนมันโตยัสสินมธมนาิกามุิคุณัสมิติวังสาติอิเจโตโสตสัสนามมัตาสัคขานานตะวันนีนุอิมันโตชุติมันโตวันโันมันโตยัสสินมธมนาวิกามุพิคุณัสมิติงวัง เพสามิตาบรรจสตยขันนาัตวันนี้มีทานโตชิดิมันโตนาันโตอสิลุโมทัมนากามพิคังสมิงนังุมพิโรชคกูเปบุรัสันิเวศนาพิยนางสัตราสหสังยขนนงยิรุปสติคมีโลราชาคายกสปรคัมิงนังปริมันจติสังราชทตตระโภาสสตินั้นทาพานางที่ปติมหาราชอัสยุปตปิตาสภาวินทนมาาภรอิที่โตชิดีมรนโตนาันโตอสิุโมทัมนาิกามงพิังสมิงกน ถ้าขีนันตชสังราชวิรุณโภตภาาสติมันธนากาปติมหาราชเสยสุปตปิตสภาวินธนามหภรยิิมันตชีวิมันตน้มันตัวัสนงมวมาิกามุคุัสมติมณังปัชมันจัช้สังราชวิรุฬโภภาษาสตินาคานกาที ble, ่ปติมหาราชเสยสุปตปิตสภาวินธนามหาภรรยอิจิมันตวชิมันตัน้มันตัววสดุนงมวันาในิการมุกิคนัสมติมณังอุตรันจัชี้สั่งราชกุเวรุตาภาาสติาง ปูริมาทิสังทัตทัลโททัติกินะวิรุฬหโกปัจชิเมนะวิรุปโขเวโรตรังทิสางจัตตารเตมหาราชาสมันตาจัตตโรติสาทธรามาณาทังสุวะณนกยเปกวีรัตเวเทสังมาญาวินุตสสาอาโกวันเจนิกาสัตธามายาโกเตนตุเวเตนตุวิภูจะวิภูตุสาจันทนรงคามัเสตหุจะกินุขันธุนิขันธุจะปนาโทอุมันโยจะเทวสุตัวจนาติจิตตาเสนุจกันทภูนาโรราชาชนโฉโก อาคูมันเจสโคเตวะติมพารูสุยวัชสัยเอเตจันเยจราชาณุคันทภาษาราชุพีโมทมานายพิการมุมพิุณังสมิเก็งวันอัตคูน้ำภาษานาคาววสาราหัตสหัตจักการกรรมรสัตตระอาคูมายาคารสายยับยียามุนาทัตละทัชจะอาคูนาคายาสสินุอิลาวานุมหานาคูสุปปะคัสมิเก็งวันังยีคาระยีนาคาลาเชสาสาราติทิพายทิชาปะกีวิถุตจักขูเวหายาสตาเตวัตมัชปัตตาจิตราสุปันนาอิติเตสนามังพยันตตานาคาลาชานามาสีสุปันนาตัวเข็มมะมา สันหายิวาจะหิอุปภะหยันตานาคาสุปันนาสารมังกรสุพุทธังชิตาวชิรหัตเถนะสัตวมุธังอสุลาสิตาภาตโรวัสมวสิเตอิทิมันโตยสัสสิโห์คาลกัญชามายพิสมะอสุลาธนเวกสาเวปจิตติสุจิตติจะมานาโทนุโมจิสาสตันจัปุริปุตตานังสัพเพวิโรจนามกาสันนาหิตวะพระลิงเสนาหูพัฒมุปาขมุงสมโยธานิพัฒนเตภิกขุนังสัมปติมุนา อาโพจเทวาปัตภีจเทโชวายโยตถาคัมุงวาลุณาวาลุณาเทวาโสมูจะยัสยส,ยยาสาสะเมตตากรุณากายิกาอาคูเทวายัสยยาส,าสินโนท้าเศรษัถาธากายาสภีนะนัตตะวณีนุอิธิบันโตชิติบันโตวะนัมันโตสัสสิณโมทัมนาวิกขุพิภุณาสัมดิงโนาน เวนทูจะเทวาสารีจะอัสมาจะทุเยยมาจนท่านโอสุปานิสาเทวาจันท่มาคูปุรักิตาสุริยะสุปานิสาเทวาสุริยะมาคูปุรักิตานักขานิปุรักิติวะอาคุมันนาวลาการวสุนังวสุวเสโทสกโกกะคขะปุรินทโททัศิเตทายากายาสภินานตตะวันนิโนอิจมันโตชุกิมันโตวานัมันโตสัสนุโมธรรมนาธิกามงติโกนสัมติมนังอัตคูสะปูเทวาชลามาคิริขาริวาริจกาจะโรชาจะปุมาปาณิพาสิโนพาลุนาสาธรรมมาจะจุตาจ a อนิชกาสุเะ ยะลุจิราอาคูอาคูวัสซาเบเนสซโนทัาเสตทาทากยาสเพนนาตะวันน,วนี้มที่มันโตชิมันโตแลมันโตสัสสินธม,มานาวิกมุที่ัสัม,ม สมานาหมาสมานามนุษย์สามนุษ şey, ย์สุตมะหิทธาปทูศิกาอาคูวาคูมนุษย์ปทูศิกาอาตะคูขรโยเทวายเยจโรหิโตวาสินุปรคามหาปรคาอาคูเทวายิสัสสิโมท่าเศรษฐาทากยสเพนนานตะวันนี้นุวที่มันโตชุติมันโตันักวันโตสวัสสสิโมมหามานาวิกรรมุพิคนังสมติงุนังสุกกากรุมหาอรุณาอาคูเวคันสาสหโอทัตะไคยาปามโมขะเถอาคูเทวาวิจักขณาสตามัตตาหัลคชามิสกกาจายสัสสิโมทริยังอาคาปจุณโยวิสาวิวัสติ ทัาเสรษฐาสทากายาสัพภีนะนัตะวันนิโนอิทธิมันโตชุดิมันโตนัมมันโตสัสสิณุมาธาบรรนาวิการมุขพิฆนังสัมปติงวะนังเขมิยาตุสิตายามากัตกาจายัสสิณุสัมพิทกาลามัสิศาโฐาชตินามาจะอาสาวานิมานะลัติโนอากุอัตคุปะเรนิมิตังทัาเสรษฐาสทากายาสัพภีนะนัตะวันนิโนอิทธิมันโตชุดิมันโตนัมมันโตสัสสิณุมาธาบรรนาวิการมุขพิฆนังสัมปติงวะนัง สัตเทเทวนิกายาสพินานะแต่วันนี้หลวิจามนามันวายณ์อคันจุงเยจันเยสัตยิสาสาบุปุตชัสิมังคีลังโงขากินน้มนาสวังทักิณงคตลัยนาคัรจันทางวัดสตางค์สุพรามาปรมมตโตจ้ปุตตะอิธิมโตสาสันมเนธมลติโสจะโสปราคัสมิติมุนังสาสภามโลกันังมหาพัมมะพิติทัดติอุปปับปนุชิติมตัวพิสมารายยรสัสสิโสทัศเสถาอิสระอาคูปเจกาวัสสวัตินุติสันจะมัชชะโตอาคาหาลิโตไกรวาโต เตจัสเพยพยิการเตสินเตเทเวสภามเกมาราเซนาอภิการมีปภาสะกันหาสียม,มันที่ยังเอตักนาดฐานพันธาธารา,าคีนาพันธมันโถวสมันตาปริวาเลธามาโวมุนจักโกตินาอิติต,ตาธรมหาเซนอกันหาเซนยงในอเปซิ ปานี่น่ะตละมหาเจตสรางกัตวานะเพระวังยะถาปุกสโกเมโคธนิยันโดสวิจุโกตธาโสปติธาวติสังกุโตอสยังวเสตันจัสรพังยิยยาวะวิกิตวานาจักรุมัตแตุอามันเตยิสัทธาสาวกเกษเสนนันเตมานาเสนาอภิการตเตยพิชานาธาภิภูโตเตยจารตบปรมามกะลุงสุตวาพุทธสสะศาสนาวีตราเกหิตปกามึงสังรมารีจยุงสเพวิชิตาสังฆามาพยาติตายสัสสินุโมธันติสาปูเตหิสาวกาเตชเนสุตาติบทที่สิบเอ็ดบทสวดมังคลสุดตัง อาศัวนาจะพาลานังปันทิตานัาจะเสวนาปูชาจะปูชนียานาอิตัมมังคละมุตตังปฏิรูปะเทสวะโสจะภุเพจะกะตะปุญญาตาอัตตะสัมมาปนิกีจะอิตัมมังคละมดตตังพาหุสัจจันจะสิปัญจะนิวินายุสุสิกิโตสุภาสิตาจะยาวาจะอิตัมมังคละมดตตังมาตาปิตุอุปทานังปุตทารัสสังฆะหุอนาคุณาจะกรรมันตาอิตัมมังคละมดตตังนาจะธรรมจริยาจะยาตการนาจะสังฆะหุอนาวัชานิกรรมานิตอิตัมมังคละมดตตังอารติวิรติปาปา มัจฉาปานจะสัญญมุอปมาโตจะทำเมสุอิตามหมุตตังคารวจนิวาโตจะสันตุทีจตกตันยุตากานธรรมสนอิตามมุตังคันตีจะโสวจะสตาสมาสมานนสมานานั้จะทัศนังกาลนธรรมสากชัยอิตามัมุตตมังทปจะพรหมจริยัจะอริสัจกานาทัศนงนิพานสจิกริยาจะอิตามัมุตตมัง พุทธศาลอกระทำมีหิจิตตังยศนักกรรมปฏิอโศกันวิริชางเขียนบงเอตามบางมุตตมังเอตาทิสานิกัตวานะสัพพธรรมปรายชิตาสัพทศกสณิข้าชาจิตตังเตสังมังคลุมุตตมังติบทที่สิบสองบทสวนรัตนปริติยังกินจิวิตังอิทวาหูลังวาสคีสุวายังรัตนังปณีตังนะโนสมังอัติตถาคเตนะอิธรรมปิพุทธเทรัตนังปณีตังอิเตนะสัเจนะสุวิติหัวจูยังวิริชางคำมะตังปณีตังยัทธสขาสกยามุนีสมาหิตสมาหิตโตนะเตนะธรรมะ ธรรมเนรสมาธิกินจีอิตาอัมพีธรรมเณรละตระหนักรีตังเอเตนัสัจเจนะสุวิถหัวตัยามพุทธาเสดโทปริวันนะยีสุจิงสมาธิมานันตานิกัรยะมาหุสมาธินาเตนะสมุณนะวิชิตอิตาปีธรรมเณรละตระหนักรีตังเอเตนัสัจเจนะสุวิถหัวตัเยปุขละอัตถะสตังปัสสะท้าจิตตาลิเอตานิจุขานิโหติเททะคิเนยยสุขตัสสะสาวกาเอเตสุทินานิณัพพานิอิธรรมปีสังเคราะตระหนักรีตังเอเตนัสัจเจนะสุวิถหัวตั เยสุปยุตตามนัสสาทันเห็นะนิกายมิโนโคตมะศาสนาหิเตปฏิปตาอมตังวิคแหรัฐามุธานิปติมุชมาในธรรมปิสังเคตระตนังปณีตังยติณสเจนะสุริโวนตุขีนังปูรานังนาวังนัตถิสัมภวังวิรัตตจิตตายติเกพาปัสสิงเตขีนัปีชาวิอวิรุณหิชันทานิปันตีรายะถายมปัทธีปุยธรรมปิสังเคตระตนังปณีตังยติณสเจนะสุริโวนตุบทที่สิบสามบทสวดธรรมบทสาสวักอัตตาเวชิตังเสยโยยาจายังอิตาราปชะอัตตัตตั ตันตัสวาสานิจังสัญญาตจาริโนเนวะเทวนคันทพูนมารสาพมุนาชิตังอปชิตังกิีราตถาลุปรสะชันตุนบปสทสทสิสธิสิทิสุทเิสุภสุทธิสาตสสุิุสทธิอุทธุทาสาทสุทธสธุส อนุสเวนะมาปรมาภลายะมาอิติกิรายะมาปิตากสัมปทานีนะมาตักขเหตุมานยะฆะเหนะมาอาการปริวิตเกนะมาทิฏฐินิชานกขันติยามาพระพารูปตายาณมาสมโนโนครุยธาตุมิเหอัตนาวะชนยยธาติมีธรรมะอกุศลายมีธรรมะสาวะชายิมีธรรมะวินยูครหิตาอิมีธรรมะสมตาสมาทินาอหิตายะตุขายะสมัตตันติอัตตุมิเหประเจเหยะธาตุยธาตุมิเหอนาตาวะชาเนยยธาอิมีธรรมะอกุศลายมีธรรมะอนาวะชายิมีธรรมะวินยูปัสตายมีธรรมะสมัตา สมาธินาหิตายะสุขายะสัมว,วัตตันติอตัฏฐุตมมีอุปสัมปชาวิหารยาธาติบทที่สิบห้าบทสวอุปนิยสูตรอุปนิยติชีวิปมาปมายุชฉลุปนิทัสานะสันติตานาเอตาาังมะยังบาเนีปิขมานุบุญญานิกาย,ยราธาสุขาวหานิ อุบนียติชีวิตประมาประมาณยังชลูอบนิตาสานาสันติตาณาเอตังพยังมะเรเนเปยขมาโนโสกามิสังปะเทศสันติปิโคโยธากายอนาสังยมูวาจายะอุทัตเจตาสตังตัสสะเปตัสสสะุขายะโหติยังชีวะมโนปกโรติปุญญังทมโมหเวรคติธรรมจาริงธทมโมสิจินโนสุขมาวะหาติเอสาลิสังโสธรรมเณสิจินีนัตตุกติินขจติธรรมจารีสัพเพสังขาราอนิจจาติยะถาปัญญายะปัสสติอัตถนิพนทุเขสสะมะโควิทุติยาสัพเพสังขาราทุกขาติยะถาปัญญายะ ปัสสติอานิพินติตุเขสัมโควิสุทธิยาสเพธรรมะนาตาติยถารัญญาญาปัสสติอานิพินติตุเขสัมโควิสุทธิยาบทที่สิบหกบทสวดอภรณกัชารุอปปานักฐานนเมเกทุติยังอหกตักกิกาเอตตะัญญายามีทวีตังคันเหยาปนักกลงภาภูงเวเสลังยันติปภัตานิวนาณิจะอารามนุขเจตุญาณิมนุษย์สาวาชิตติชิตานิตังโคสระนังเขมังเนตังสละมุตตมัง เนตังสรมัก <sympath> ค <is> ัมมะสัพพทธุขาปมุตติโยจะพุทธัถจะธรรมัรจะสังคันจะสารนังขะโตจรตารีอริยสัจจาริสัมมาปัญญายาปสสติทุกขังทุกขสมุปาทางทุกขสัจจะอติกรมังอริยัจะอัตทังกิการทุกขูปสัมมคามินังเอตังโขสารนังเขมังเอตังสรรมุตตมังเอตังสรมักคัมมะสัพพทธุขาปมุตติบทที่สิบเจ็ดบทสวดพัทเทกัลลตักถาอตีตังนานวะเขเมยยะนปติกังเขอนาคตังบุคคลแม่คนคำหนึงถึงสิ่งที่ล่วงแล้วแม่คนมุ่งหวังสิ่งไม่มาถึง ยะทักีตามมาหินนันตังอปัตันจานาคตังสิ่งใดลุ่งไปแล้วสิ่งนั้นก็เป็นนาราไปแล้วและสิ่งที่ยังไม่มาถึงก็เป็นยังไม่ถึงปัจจุบันนั้นจะโยธรรมังตถาวิปัสสติอสังหิรังอสังกุปังตังวิังนะมะลุพะรุเเยก็บุคคลได้เห็นแจ้งธรรมปัจจุบันไม่งอนเงี้นไม่ความเขยในธรรมนั้นนั้นได้บุคคลนั้นปุญจเดินธรรมนั้นเนื่อยให้ปลุกปงเกิดอาเชวะกิจมาตปังโกชัญญามารังสุเวพึงทำความเยี่ยนเสียในวันนี้แหละใครเราจะรู้ความตายในวันพรุ่งงงนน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 น้้้้ยยยหหหิโสััััััััาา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 รรรเเเเตะะะะะมมมมมมมีีีจจจจจุุพพควผผดลลกกบชู่่ไแท เอวังวิหาริมาตาปิงอหรัตตะมาตันติตังตังเวพระเทกรตัตติสันตอาจิกเตมุนีทีพามุนีผู้สมบย่อมเรียกบุคคลผู้มีปกติอยู่อย่างนี้มีความเพียรไม่เกียจครั้งทั้งกลางวันและกลางคืนนั้นแล้วว่าผู้มีราตีหนึ่งเจริญด้วยประการชนี้แลบทที่สิบปดบทสวดพินหะปัจเวคณะปาถา ชาลธรรมมุมหิชาลัอนาติตัวเรามีความแก่เป็นธรรมดาจะลงพ้นความแก่ไปไม่ได้พญาที่ทำมุมหิพญาทิงอนาติตัวเรามีความเจ็บไข้เป็นธรรมดาจะลงพ้นความเจ็บไข้ไปไม่ได้มาระธรรมมระนาธรรมมุมหิมรณะอนาติตัวเรามีความตายเป็นธรรมดาจะลงพ้นความตายไปไม่ได้สัภิษณีบิยหิมนาเปหินานาภวมินาภวเราจะละเว้นไปต่างๆเพราะว่าเราจะต้องพลาดจากของรักของเจริญใจทั้งหลายทั้งปวงกรรมสกมิกรรมทายาทุกรรมยุนิกรรมพันธุกรรมปฏิสนนโนเรามีการเป็นของของตัวมีการเป็นผู้ให้ผลมมมมีีีกกกกาารรรรเเเเปปป็็็นนนิิดดผผูู้้ตตอศัย อย่างกรรมังกริษามิกริยานังวาประประกางวาตัสสัายาทรุรวิสายมิเรากรรมอันใดไว้เป็นบุญหรือเป็นบาปเราจะเป็นทายาทก็เราจะต้องได้รับผลของกรรมนั้นนั้นสืบไปเอวังอัมเหหิอภินาัานปัจเจไวคิดสพังเราทั้งหลายควรพิจารณาอย่างนี้ทุกวันเถิดบทที่สิบเก้าบทสสดเทวตาวอุโยชนัตถา ทุกขปตฏายนิทุกข์ข้าพยาปตฏายนิพยาโสกปตฏายนิโสกของตัวสัพเพปิปานิโนเอตาวาตาจะมีสัมปตังปุญญสัมปทังสัพเพเทวานิโมทันตุสัพปาสัมปติสิทธิยาทานังท่านธรรตุสัทธายะสีลังละคันตุสัพพาภาวนายพิฆตาวาตุชัพฉันตุเทวตาคตาสัพเพภุฑาบาลปตาปิเจกนันจะยังพระลังรหันตานันจะเตชนะละขะมันทามิสรรพส่วบทที่ยี่สิบบทสวดเทวตาปฏิทานคาถา ยาเทวตาสันติวิหารลาะวาัศินีสุภิเปฆเรตุพุทธิฆเรติกเนหิงตาธรรมะเทนีนาพระมันตุปุชิตาสติงกลนเตถาวิหารามันทะเลเถระจามัจจานาวาการจวิกโวสารามิกาธนะปฏิอุบาสกาคามาจะเสสานิขมาจะอิสราสัมปานะภูตาสุ ขีตาพระวันตุเตสศชาลาผู้ชายเยปิจัตถะสัมภวาสังเสทชาธาอัตโวปปารติกานิยานิกังธามะวลังปฏิจเตสะเพปิทุกขสักุนตุสังเฮีงธาตุจิรังสตังธามูธัมทะลาจุปุกคาราสังโฆโหตุสมะโควัตถายยะจัยหีดายะจัยอัมเหรละขตุสัทธรมโมสะเพปิธรรมจารีโนพุทชิงสัมปาปุเนยามะเอตาเอนตทมเมอริยปเวสเซบทที่ยี่สิบเอ็ดบทสัพพะปฏิทานะครา ปุญญสิธานิกตัสยานันญานิกตานิเมเตสันจะพาคินโหตุสตานันตาปมาณนากาเยปิยาคุณวันตาจะไม่ห่างมาตาปิตาทายโยทิฐาเมจปิยตทิถาวาอันเยมาชตะเวนิโนสัตาติดทันติโลกสิมเตพภูมาจตุโยนิกาปัญเจกะจตโวกราลังสาสังลตาพระว้าพระเวียตังเยปิทานาเมอนุโมทันตุเตสะยังเยจิมังนัประชานันติเทวังเตสังเวทะยุงไมยาทินานิปุญญานังทินานะปุญญานังอนุโมทนาหิุนาม สภสตาสตาควรดูอวิลาสุขชีวินโนเข็มมะปะทันจปะปะปนตุเตสาส,าสาสิจะตังสภาต่อไปเป็นคำแปลนะครับผมขอซะทั้งหลายไม่มีที่สิ้นสุดไม่มีประมาณจนเป็นผู้มีส่วนแห่งบุญที่ข้าพเจ้าได้ทำนันบันดนี้และแห่งบุญอื่นทั้งหลายที่ข้าพเจ้าได้ทําแล้ว คือชนเราได้เป็นที่รักผู้มีคุณมีมารดาและบิดาของข้าพเจ้าเป็นตนที่ข้าพเจ้าได้เห็นแม้ไม่ได้เห็นและสัตว์ทั้งหลายอื่นที่เป็นกลางในมีเวรกันตั้งอยู่ในโลกเกิดในภูมิสามเกิดในกุมเนาสีมีขันห้าและขันหนึ่งและขันสีท่องเที่อยู่ในภูมิน้อยและภูมิใหญ่สัตว์เราได้ท่างและการให้ส่วนบุญของข้าพเจ้าแล้วขอสัตว์เรานั้นจงรู้โมทนาทานเองเถิดก็สัตว์เราได้ย่อมไม่ทราบการให้ส่วนบุญของข้าพเจ้านี้ขอเทพทั้งหลายจึงแจ้งแก่สัตว์เรานั้นเพราะเหตุคืออออออนนนุุุโมมมททททาาาาาบญััั้้้้้้งงงงหหลลยยยีี่่่ขขขพเเเเเจจใแววววสสสต์ปปรู็ถิด แต่จงถึงทางอาเสียงเถิดขอความหวังอันดีของสัตว์เหล่านั้นจงสําเร็จเถินบทด้วยอนุภาพแห่งสัจจะที่ทางอนุภาพแห่งความเบียนและอนุสงแห่งการบูชาพระราชตรา,ายด้วยการสัตยายบทสนมนพระสูตรพระผลิตและพระคาถาเหล่านี้ขอความสุขสวัสดีจงเกิดมีก่ข้าพเจ้าขอให้ผลจากทุกภัยทั้งปวงขอให้ข้าพเจ้าเจริญทั้งทางโลกและทางธรรม ขอทวยเทพเทวดาทั้งหลายโปรดอนุโมทนาในการสวดสาธยายมนต์และธรรมะเหล่านี้เมื่ออนุโมทนาแล้วโปรดอนวยพรให้แก่ข้าพเจ้าและวัตถุมงคลพระกิ่งไพรีพิณาโดยมือที่สมเด็จพระญานังสองบรอนวัดบวรนิเวศมิหางตลอดจนวัตถุมงคลทั้งหลายที่สร้างสิ่งสร้างขึ้นทั้งที่ผ่ามาและที่จะจะสร้างในอนาคตขอจงเปี่ยมเพื่ออนุภาพแห่งพระบุรีและคำมงคลในพระคาถาต่างๆขอจงสมเด็จศักดิ์สิทธิ์ทุกการเทิรสาธุกคุณกุศลของข้าพเจ้าทั้งหลายอันเกิดจากการสวดมนต์เจริญจิตภาวนาขอน้อมถวายเป็นพุทธธบบบูููชชชาาารรมสังฆ ขอผลบุญนี้จงส่งถึงผู้มีจิตศรัทธาเริ่มสมบูรณ์เจริญจิตภาวนาทุกท่านขอจงปลอดจากราชภัยทั้งปวงคนจากโภชทุกกายทุกใจทั้งสิ้นประสบความสำเร็จเจริญรุ่งเรืองในะที่การงานชนะต่ออุปสรรคและมั่นทั้งหลายสมบูรณ์พร้อมด้วยท้าทายสมบัติบริวารสมบัติดิงตาเห็นธรรมสำเร็จในการวิปัสสนากรรมฐานเกิดปัญญาัยวะและเจริญด้วยจริพีธพันชัยทั้งสี่คืออายุวุนสุขประเสริเทอดขออนุโมทนาบุญกับครอบครัวญาติสิทธิ์ทุกท่านครับ